ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมง ดงโรงงาน ลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ร้องฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องฮาเลลูยาแด่พระเจ้า ร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยาแด่พระเจ้า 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 ร้องฮาเลลูยา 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 แด่พระเจ้า จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า